กลับมาดูภาพช้าครับ เตะขวาครับนี่ครับขึ้นการคอครับ แต่จังหวะ ต้องบอกว่าแกยังทนได้ครับแข็งครับนี่ครับต่อยขวาขึ้นไปครับหน้าสะบัดเหมือนกันครับ เน้นอีกทีครับหมัดขวาครับของทางด้านบินครับ
Score point round three ยกที่สาม
มาดูกันต่อครับยกที่สามครับ ขยับเตะซ้ายต่อยคืนเกี่ยวมาแล้วก็คืนด้วยแข้งขวาครับ เอาครับเริ่มที่จะมีอาวุธยาวๆครับ นำล่องนำทางครับเกี่ยวครับดันครับหัวเกือบทิ่มครับยังยิ้มได้
ลุยกันต่อครับเข้าไปโอ้หมัดนี้หมัดขวานะฮะเตะลำตัวเกี่ยวไว้เตะขาคืนต่อยคืนไป แม่ เครื่องเพิ่งติดครับเครื่องเพิ่งติดในยกที่สามครับสำหรับยอดเพชรและบินครับ
บอกแล้วครับคู่นี้ใจเย็นๆครับ พื้นที่ของเขาก็ยกนี้แหละครับ เตะขาครับสกัดไว้ก่อนเตะขวาคืนมาครับของบิน ล็อกโอ้โหแต่จังหวะตีกระโจนตีครับของนั่นยอดเพชรครับตีอีกทีนึงครับหมุน วนมา
เข้าไปครับเตะลำตัว เตะขาขึ้นไปครับบิน หมัดหนึ่งสองวืดไปนิดนึงล็อกไว้ครับ บินล็อกลำตัวไว้ พยายามตีเข่า ตีเข่า กรรมการต้องแยกครับกรรมการสุทนเพชรนิน
แม่ดูจังหวะการตีนี่ตีติกไปที่ต้นขานะครับ ของทางด้านยอดเพชรครับทางด้านบินครับอ้าวครับเกี่ยวมาคืนซ้ายครับโอ้โหแทงขวาขึ้นมาแทงซ้ายครับโดนตีคืนไปเหมือนกันครับอ้าวครับยืนนิ่งครับโดนตีคืนไปยอดเพชร รวบล็อกขวางครับอ้าวครับโอ้โหนี่ครับโอ้นิ่งไปเลยเหมือนกันครับโดนเข่าครับ ต้องบอกว่าตอบโต้คืนไปของทางด้านบิน
หนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีครับบินเข้ามา พยายามกันไว้ครับยอดเพชรพยายามกันไว้บินยังไง แม่เกี่ยวล้มลงไปได้ครับ
อืมนี่ครับไหวพริบครับ ในเมื่อทำอะไรไม่ได้ก็รวบแล้วก็เกี่ยวลงเททิ้งลงไปครับ ไปตัดล่างครับเจอแข้งซ้ายซ้ายมาครับรวบมาขึ้นคอตีซ้ายครับ ยอดเพชรยังไงครับโดนตีขวาโดนตีซ้ายครับ โดนล็อก จังหวะพยายามที่จะล็อกครับอู้แล้วไม่สนครับตีไปเรื่อยครับทางด้านบิน วงในตีซ้ายครับ ยัดตั้งกำแพงคาไว้ของทางด้านยอดเพชร
แม่ดูเหมือนการ ล็อกการงัดการกดนี่บินจะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับ ได้หลายจังหวะ เข้าไปครับ นี่ฮะตีเข่า ล็อกไว้ตีเข่าได้ต่อโอสองสามครับจากบิน ยังได้อยู่อีกสี่ห้าครับแม่ กรรมการสุทนเพชรนินเข้ามาแยกซะก่อนนะครับ
เอาครับหมัดครับเข่าคืนไปเหมือนกันครับทางด้านยอดเพชรครับเจอตีคืนมา ยอดเพชรตียัดคืนมาของทางด้านบินครับยัดแล้วขาไว้ครับโอ้แล้วแม่ขาหลุดนอกเชือกนิดนึง เจอกันต่อชนกันต่อครับปะทะกันต่อตีซ้ายแล้วหมดยกครับแม่ จังหวะภาพช้าครับ ดูกันชัดๆครับต่อยขวาของยอดเพชรครับ ซ้ายครับคืนไปของบินครับอืมแต่จังหวะยัดมาแต่ละทีดีน่ากลัวครับ แต่พอโดนบ้างครับนี่ครับขวางแล้วตีชุดนี้ครับต้องบอกว่านิ่งไปเหมือนกันครับของทางด้านยอดเพชรครับ
Score point from round three, just one nine ten, just two nine ten, just three nine
คะแนนออกมาอย่างที่เห็นเลยครับเก้าต่อสิบครับทั้งสามเสียงครับรองครับหนึ่งเสียงครับ
ten. Round four ยกที่สี่
แต่เสียงส่วนใหญ่ยังเท่ากันอยู่ครับมาดูกันต่อครับ ยกที่สี่ เดินครับบินครับเตะขวาสกัดไว้ ตีขวาครับ รวบถึงตัวล็อกได้ล็อกได้แล้วยังตีไม่ได้
แม่วางใจไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าคะแนนขึ้นมาแล้วนะฮะสำหรับบิน ล็อกตีเข่า ตีเข่าขึ้นไป พยายามหาเหลี่ยมหาจังหวะตีเข่าแป๊บหนึ่งสอง ล็อกไว้ แม่ไล่แขนกันอยู่ครับกรรมการต้องแยกครับ
เอาครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้แตกแล้วครับของทางด้านบินครับโดนศอกของยอดเพชรไปครับ แตกครับบริเวณหัวคิ้วขวาครับ เลือดครับเลือดมีตำหนิแล้วตอนนี้นี่ตีแยกออกมากรรมการครับเล็งครับเหล่ครับเตะขวาครับต่อยหมัด โอ้ต้องบอกว่าเดินกำลังดีๆครับหักล้มลงไปเลยครับทุ่มลงไปเลยทางด้านบินครับยังแข็งแรงอยู่ครับเจอศอกครับตั้งไปของยอดเพชรวงในตีครับ ตอนนี้ตีครับเอาครับตั้งคืนมา ยอดเพชร เบียดปะทะครับโอ้โหนี่ครับเอาครับแยกก่อน
แม่ยอดเพชรเห็นแล้วพยายามจะสอกเข้าไปที่แผลเดิมนะครับ พยายามจะย้ำแผลนะครับ เตะไปสำหรับบิน บินเดินเข้าหา บินเดินเข้าหาเตะขึ้นมา เข่าล็อกเตะเข่า กอดไล่แขนกันครับ ตีเข่าไปผัดกันตีเข่าแลกกัน ยอดเพชรว่าไงตีศอกไปเหมือนกันครับ แม่อันตรายครับจังหวะนี้
โอ้ไอแผลที่เห็นเนี่ยพอมาดูชัดๆเนี่ยเป็นระหว่างกลางเลยนะครับระหว่างคิ้วทั้งสองข้างครับ เอาครับเลือดมันก็มีครับไหลไปฉลับตาหน่อยครับแต่ไม่สนครับบินครับตีขวาแล้วยัดไว้ยัดขาไว้ยอดเพชรดันออกมาต่อยหมัด ตีเข่าโอ้นี่ครับแล้วไปโดนจังหวะ ประสานกันแล้วไปโดนที่กล่องดวงใจครับ ของทางด้านยอดเพชรครับ ต้องให้เวลาครับเพราะว่าเข่าโดนครับอ่าครับกรรมการเตือนนิดนึงครับของทางด้านบินครับ ให้เข่าสูงกว่านี้หน่อยครับ ก็เป็นจังหวะที่ไม่ได้ตั้งใจทั้งคู่เลยครับลัดลัดลัดเททิ้งครับล้มลงไป โอ้ ตอนนี้นี่ เล็กกว่าก็จริงครับแต่อย่างหนาครับ ทางด้านบินครับ เตะขวาอีกที ถอยมาเตะขวาคืนไปยอดเพชรเจอแข้งขวาแล้วก็หมัดขวาของบินครับเติมเข้ามา
มาครับโอ้ถีบเข้าหน้าจังหวะนี้ครับจากยอดเพชรครับ แม่เล็งไปที่ตำแหน่งแผลเลยนะฮะถีบเมื่อสักครู่นี้ บาทาลูกพักครับ ปลายยกแล้วนะครับ เข้ามา บินเดินเข้าไปสัดเข้าไปเหมือนกันลำตัว ลำตัว ยอดเพชร ยอดเพชรยังไง แม่แลกกันมันครับปลายยกคู่นี้
เอาครับโอ้โหเดือดจริงครับ แลกกันแยกก่อน มาครับปลายยกครับจะมีอีกไหมครับขยับเข้ามาต่อยหมัด ถีบไปก่อนแล้วหมดยกครับ
Round four หมดยกที่สี่
พักก่อนครับ กลับมาครับบรรยากาศสดๆครับดูภาพช้าจังหวะยกที่ผ่านมาครับตีครับ ยัดเข้าไปครับขึ้นทีเนี่ยต้องบอกว่ายอดอกครับ แต่ลูกแข็งแรงครับของทางด้านยอดเพชร ก็บอกขออภัยครับของบินครับแต่จังหวะนี้โดนศอกไปแล้วครับมีตำหนิครับ ถอยครับยอดเพชรถีบหน้าเลยครับโอ้โหนี่ครับฮือฮาครับแม้กระทั่งภาพช้าชาวไทยก็ยังฮือฮาครับยังพอที่จะพลิกสถานการณ์ได้เพราะว่ายังเสมอกันอยู่ครับ นี่ครับมุมมองครับกรรมการทั้งสามท่านยังไม่เหมือนกันครับ แตกต่างกันครับ หนึ่งท่านครับที่ชัดเจนเลยส่วนอีกสองท่านมองตรงกันครับยังเป็นไปได้ครับคู่นี้ครับ ยังเป็นไปได้เสมอครับ กระโดดเข่าลอยไม่โดนครับเตะขวาต่อยขวาครับบินเกี่ยวแล้วก็คืนถีบเจอหมัดของยอดเพชรรวบมาวงในครับแล้วก็เบรกก่อนครับแยกก่อน
แม่ มาเร่งกันแล้วนะครับ เพราะอย่างที่ว่ายังประมาทไม่ได้นะฮะโดยการที่เราเปิดเผยคะแนนทุกยกนะครับเพราะฉะนั้นแม้ถึงจะเป็นยกที่ห้าก็มีผลเหมือนกันครับ ล็อกไว้ครับ กรรมการกรรมการ สุทนเพชรนินต้องเข้ามาแยกครับ เวลาเหลือสองนาทีสิบวินาที
ต่อยหมัดโอ้โหนี่ครับโดนครับ ทางด้านบินโดนครับหน้าหงายเหมือนกันครับ ยอดเพชรแต่จังหวะศอกกลับครับมาต้องบอกว่าคือแกทำได้ครับแต่บินเนี่ยมีลูกถีบลูกจุกจิกครับจะเข้าไปปิดบัญชีจะเข้าไปเติมเนี่ยไม่ได้ครับ ยอดเพชรยังไม่ท้อครับเดินต่อ เตะซ้ายถีบซ้ายครับไม่เป็นเป้านิ่งครับถอยตั้งรับครับตอนนี้รวบไว้เลยครับทางด้านบิน
กรรมการต้องแยกครับกรรมการสุทนเพชรนิน ลุยกันต่อครับเหลือหนึ่งนาทีสามสิบห้าวินาที ทีมนำไปเบน เพชรยอดเพชรเข้าไปครับหมัดขวาซ้าย เข้ามาบินล็อกไว้ครับ แม่
มาครับ เดินเข้าไปต่อยหมัดต่อยครับ ตอนนี้อยู่ที่ความพยายามครับยังมีครับยอดเพชรครับ ส่วนบินนี่ก็เน้นที่ การตั้งรับครับ ไม่ได้เดินแล้วครับต่อยหมัดตัดลำตัวครับโดนหมัดของบินคืนครับหมัดขวาของยอดเพชร แลกกันเอาสิครับถ้าแลกกันแบบนี้ยังพอมีโอกาสครับ อ่าแยกก่อน
แม่ ตีกลองปีพาดรวนแล้วนะครับเป็นสัญญาณว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วสำหรับยกสุดท้ายในคู่ที่สามครับ สี่สิบห้าวินาที เดินด่าอย่างเดียวเลยครับฝ่ายแดงแต่บินก็ล็อกไว้ครับ ล็อกกินเวลานะฮะ ลุยต่อครับยังเหลืออยู่สามสิบวินาที ยอดเพชรว่าไง เข้าไป หมัดขวา ซ้ายขวาไม่ถึงครับ
อืมนี่ครับ ต้องบอกว่าพอออกมาตั้งรับ แกก็ปิดโอกาสไม่ให้คู่ชกทำอะไรได้เหมือนกันครับธนบินครับ ถีบซ้ายมาก่อนต่อยหมัดครับ ต่อยอีกทีครับแม่ชักจะ ต้องบอกว่าอาวุธเนี่ยมันก็เฉียวไปเฉียวมาครับ มาต่อครับ ขยับรวบมาดันออกไปครับ พอคู่ชกจะถึงตัวแกก็กอดไปเลยครับแล้วก็หมดยก สุดท้ายครับ
End the final round.
โอ้เหนื่อยครับทั้งคู่ครับ
Check score point from three judges.
มีรอยยิ้มครับทั้งคู่ครับนี่แหละครับคือต่อสู้กันเต็มที่ครับพอถึงเวลาห้ามหันกันแล้วก็โอ้โหนี่ภาพที่สวยงามครับ ก้มกราบกับรุ่นน้องครับทางด้านยอดเพชรครับดูจังหวะเตะขวาต่อยขวาของยอดเพชรครับ ต่อยหมัดครับโอ้โหโดนแล้วมีก็บอกว่าต้องต้องหนีเหมือนกันครับทางด้านบินครับ ถอยถอยครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับนี่ครับ ชื่นชมทั้งคู่ครับ รอการชูมืออย่างเป็นทางการครับ
Ladies and gentlemen, after winning the fight number three, we have the winner by unanimous decision. Blue corner, Bin Nayok E Thasala, forty-eight forty-nine, forty-seven fifty, forty-eight forty-nine.
ก็เป็นทางด้านบินในเอท่าศาลาครับที่เป็นฝ่ายชนะไปได้ทั้งสามเสียงเลยครับสี่สิบแปด สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบ และก็สี่สิบแปด สี่สิบเก้าครับแสดงความยินดีกับทางด้านบินด้วยครับในเอท่าศาลาครับกลับมาแจ้งเกิดได้สำเร็จครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนยอดเพชรพอเจริญแพทย์ไปครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้แพ้ครับแล้วก็ยินดีให้กับผู้ชนะด้วยครับพักกันก่อนครับเดี๋ยวมาติดตามคู่